เต็มสวยมากคุณผู้ชมเคสนี้ฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะใครที่อยากหน้าเด็กหน้าอิ่มหน้าเต็มแบบนี้มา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 ดูไลฟ์สดนี้กันเลยนะคะฉีดไขมันหน้าเด็กที่ไหนก็ไม่ฉ่ำที่ไหนก็ไม่ปังเท่าที่คิวคลินิกนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โหพี่ข้าว ค่ะ จ้ะ โอ้หน้าดูอิ่มหน้าดูเต็มนะคะ
โอ้
คุณผู้ชมทางบ้านขาไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มเอ่ยใต้ตาเอ่ยนะคะ ลูกส้มเอ่ยนะ
อืม ค่ะ
บอกเลยว่าทุกส่วนหลังเติมเสร็จทันทีคือเต็มคืออิ่มคือสวยขึ้นมาเลยนั่นเอง
อิ่มจริงๆนะ
ใช่ค่ะพี่ข้าว
ใต้ตาเต็ม
จ้ะ
ร่องแก้มเต็ม
จ้ะ
คางดูเรียว
โอ้โห
แล้วคือสวยมากเคสนี้นะคะ
ใช่แล้ว เรียกได้ว่าไขมันเนี่ยสามารถเติมได้ทุกส่วนเลยนะ
อื
แล้วนะคะในส่วนที่คางเนี่ยใครที่บอกว่ายังไม่อยากเสริมนะคะ
ม
มาเติมไขมันเพื่อปรับความยาวเพื่อปรับความวีของคางก็สามารถทำได้ ดูอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ คุณหมอมีการเติมบริเวณตรงคางให้ด้วยนะ เพื่อปรับนะคะสัดส่วนของใบหน้านะคะ ให้ดูสมส่วนมากยิ่งขึ้น
อืม
เพื่อให้หน้าดูเด็กลงคุณผู้ชมค่ะใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเติมไขมันหน้าเด็กเสร็จทันทีสำหรับเคสนี้บ้างคอมเมนต์เลยค่ะ
ใครที่อยากจะฉีดไขมันหน้าเด็กเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหน้าแห้งแก้มตอบนะจากก่อนทำเคสนี้เป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
นี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่ก่อนทำเป็นคนที่ขมับตอบเนาะอืมแล้วก็คางจะดูตัดดูสั้นไปหน่อยนึงนะคะคุณผู้ชม
อ่า นี่แล้วตรงนี้ค่ะ พี่ข้าวดูตรงนี้คือสุดคือหายไปเลย
อืม
แล้วมันทำแล้วมันทำให้โหนกแก้มดูชัด
แก้มมันหาย ใช
มันทำให้เห็นโหนกแก้มชัดค่ะคุณผู้ชมทางบ้านขา
่ ใช่ใช่ใช่ แต่พอหลังจากที่ฉีดแล้วเห็นไหมมันดูอิ่มดูเต็มแล้วมันก็ฟูเลย
ค่ะ ค่ะ โครงหน้าดู smooth เลย
จากตอนแรกที่ โหนกแก้มตรงนี้มันดูชัดเนาะกลับกลายเป็นว่าโหนกแก้มตรงนี้นะคะแก้มแล้วก็ขมับคือมันดูสวยมันดูสมส่วนไปหมดเลยนะโอ้โหพี่แม็กก็บอกว่าสวยนะพี่รัชพี่ราชนบอกว่าสวยนะคะหน้าหย่อนคอยช่วยได้ไหมคะน้องข้าวถ้าเป็นการฉีดไขมันหน้าเด็ก
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ข้าว ขอบคุณค่ะพี่ไหมแก้ว ถ้าเป็นหน้าหย่อนคล้อยน้องข้าวแนะนำให้ส่วนของการละร้อยไหมดีกว่า
อืม
มันจะได้ช่วยยกกระชับ
อืม
แต่สำหรับใครที่หน้าแห้งแก้มตอบเนี่ยแนะนำให้เติมไขมันหน้าเด็กมันอาจจะตอบโจทย์มากกว่ากันนะ
ค่ะ อืมอืม อืม
เพราะว่าการศัลยกรรมเนี่ยแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ที่มันต่างกันออกไปนั่นเอง
อืมสวัสดีคุณปอปาพารวยเหมือนจะหายไปนานมากเลยหรือเปล่า
ค่ะ เออคิดถึงพี่ปอปานะ
ไม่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 ได้พูดคุยกันนานเลยนะจ๊ะสวัสดีนะคะคุณสุภพรด้วยอ่ะพี่ปอปาบอกเลยว่าสวยๆขอบคุณมากเลยนะจ๊ะอ่ะดูดีเนี่ยเห็นบ้ารูปก่อนทำแล้วดูนี่คือหลังจากที่ทำเสร็จนะ
เนาะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แก้มส้มนะคะขมับนะตัวเองนะแล้วก็ในส่วนของคางคือ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เรียวยาวสวยมากที่อื่นเติมยังไงไม่รู้แต่ที่นี่เติมแล้วอิ่มแล้วเต็มที่นี่เติมแล้วหน้าไม่แปลกที่นี่เติมแล้วหน้าดูสวยขึ้นนะ
โอ้ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ แล้วหน้าไม่บูดบูบี้ด้วยนะคุณผู้ชมขนาดหลังทำเสร็จทันทีก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจน
อืม
เห็นความสวยขึ้นค่ะคุณผู้ชมดูเด็กลงดูหวานขึ้นค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะ
อืม
ดูเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีการประเมินแล้วแต่ละสัดส่วนแล้วแต่ละ area จะใช้กี่ซีซี เพราะฉะนั้นหลังเติมเสร็จเราก็สวยเลย ไม่ต้องรอเวลา
ร้อยไหมก่อนเติมใช่ไหมคะโอ้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ร้อยไหมเลยตัวเองจ๋าแต่เคสนี้นี่คือเป็นการฉีดไขมันอย่างเดียวนะ
ค่ะ ให้มันเติมเต็ม
แต่ทำในส่วน พี อาร์ พี ไปด้วยมันจึงทำให้หน้ามันดูอิ่มแล้วมันก็ดูเต็มดูฟูขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อยากทำสองอย่างได้ไหมคะได้ตัวเองฉีดไขมันหน้าเด็กกับตาสองชั้นอะจองคิวเลย
ได้ ค่ะ ใช่
ถ้าใครอยากทำศัลยกรรมสองอย่างพร้อมกันตอนนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง
ค่ะ
ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะใครสนใจอยากทำสามารถ
ใช่แล้วค่ะ
inbox เข้ามากันได้เลยนะ
ค่ะ
หน้าเด็กเลยค่ะขอบคุณมากเลยคุณพี่ปิยมาศน่ารักมากเป็นแฟนตัวยงด้วยเข้ามาคอมเมนต์กันตลอดเลยนะคะสวัสดีนะคะคุณกัลยาเท่าไหร่คะราคาก็เริ่มต้น
จ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่ข้าว
ฉีดไขมันแค่
ค่ะ
แผลมันเล็กมาก
อ่ะฉีด
แค่แผลมันต้องบอกเลยว่าแทบจะมองไม่เห็นเลย
มันไม่ได้แผลเลยนะพี่ข้าวเป็นแค่รูเล็กๆเลยเนาะ
อืม รูมันเล็กมาก
ใช่ วันเดียวกลับมาคือรูนี้ปิดสนิทหายไปแล้วเรียบไปแล้วค่ะพี่ข้าว
ใช่ค่ะโอ้โห ดูนี่
เพราะคุณหมอเนี่ยใช้เข็มพิเศษในการเติม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเติมไขมันที่คิวคลินิกเนี่ยคือบวมช้ำน้อยนะคะ
อืม
ไม่มีห่อเลือดไม่บูดไม่บวมอย่างแน่นอน เพราะว่าเข็มของเราที่ใช้เนี่ยเป็นเข็มเฉพาะของการเติมไขมันเลย
อือหือ
เป็นเข็มที่คอยลำเลียงเซลล์ไขมันที่ยังมีชีวิตอยู่ไปลงบนหน้าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม สุดยอดมากเคสนี้ราคาเท่าไหร่คะเติมไขมันหน้าเด็กเริ่มต้น
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะตัวเองนะถ้าหากว่าอยากเติมในจุดไหนพิเศษก็สามารถแจ้งกับคุณหมอได้นะคะการเติมไขมันหน้าเด็กนี้ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะเน้นแค่บางจุดก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
หรือว่าเราอยากจะเติมไปทางหน้าแบบนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเติมแล้วอยู่ได้นานไหมคะเติมแล้วมันก็อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตค่ะเพราะว่าเทคนิคที่เราใช้เติมเป็นเทคนิค
ค่ะพี่ข้าวอ่ะ ค่ะ ค่ะ
cool fat
จ้ะ
นำไขมันไปสกัดเย็นเอาไขมันตัวที่มีชีวิตมากที่สุดนะคะนำมาฉีดบนใบหน้าของตัวคนไข้เองนะ
ค่ะ
จึงทำให้คุณผู้ชมคะการฉีดไขมันที่คิวคลินิกนะคะไม่เหมือนที่อื่นฉีดไปแล้วนะคะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตด้วยนะเพิ่มขนาดหน้าอกกับแก้จมูกพร้อมกันได้ไหมคะได้ตัวเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้หมดเลย
ตัวเองจองไหมราคาส่วนลดตอนนี้เนี่ยสูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นใครที่สนใจอยากจองคิวนะคะ
ค่ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะดูดไขมันหน้าท้องเท่าไหร่คะดูดไขมันเริ่มต้นจุดละ เก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทแต่เรามีราคาเหมาๆนะคะสามารถที่จะสอบถามได้เลยมีตีนการอยย่นที่หน้าผากฉีดไขมันแล้วจะหายไหมคะมันก็จะเต็มขึ้นนะแต่ถ้าเป็นรอยตีนกาอาจจะแนะนำว่าเป็นการฉีดในส่วนโบท็อกเพิ่มเติมไปด้วยเนาะอืมเติมปากด้วยได้ไหมคะจริงๆแล้วนะคะการฉีดไขมันสามารถเติมปากได้นะแต่เราต้องให้คุณหมอประเมินอีกทีหนึ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันสามารถฉีดได้หมดเลยไขมันตัวเราเองไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นอืมสุดยอด
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ โบท็อกซ์ อ่าใช่แล้วค่ะ สามารถเติมได้ ค่ะ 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 ใช่ ใช่แล้วค่ะ กระบอกตาก็ยังเติมได้หน้าอกก็ยังเติมได้น้องสาวก็ยังเติมได้
อืม อืม
สะโพกก็ยังเติมได้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
แต่บอกเลยว่าที่ของคิวคลินิกของเราเนี่ยไม่เหมือนใครนะคุณผู้ชม เพราะไขมันที่เรานำมาเติมเนี่ยเราปั่นสกัดจนกว่าจะได้ไขมันที่เรียกว่าไขมันที่ล้วนจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ และไขมันที่เป็นเซลล์ไขมันแข็งแรงจริงๆแล้วค่อยนำมาเติมบนใบหน้านะคะ
อืม อืม
เพราะถ้าเราไม่นำไขมันตัวที่แข็งแรงมาเติมเนี่ย เซลล์ไขมันตัวนั้นมันก็จะสูญหายไปพี่ข้าว
สวยมากเลยเนาะคนไข้หลังจากที่ตื่นมาอู้หน้าอิ่มหน้าเต็มมากเลยเนาะเออนะคะเราอยากแก้ไขปัญหาในจุดไหนจ้าของเรา
ใช่ ค่ะ หน้าเปลี่ยนเลย ค่ะ
ของ หนูส่วนมากจะเป็นร่องแก้ม
อ๋อส่วนมากจะเป็นร่องแก้มอยากให้ร่องแก้มมันเต็มนะแต่ก็เติมไปแล้วบอกว่า
ร่องแก้ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็คางนะคะแบบช่วงคาง
สวยมาก อ๋ออยากเติมคางอยากเน้นร่องแก้มโอ้โหบอกเลยจะได้ฉีดไปแล้วสวยมากได้ตามที่คนไข้ต้องการเลยเนาะเพราะฉะนั้นใครสนใจติดต่อได้เลยที่
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ข้าว จ้ะ
ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ได้เลยนะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นแค่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะและส่วนนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ